ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ติดตามสูตรนะครับชุดสรุปชุดใหม่ ทางเดินดีนะครับชุดนี้ นะครับ นะชุดนี้คือชุดตัดชุดตัดนี้คือให้บวกห้าทุกครั้งนะครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เจ็ดบวกห้า สิบสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบคือศูนย์ อันนี้คือทางเดินหลักร้อยช่องนี้ช่องนี้หลักสิบนะครับช่องนี้หลักหน่วย นะครับ นะก็สเต็ปอย่างที่ใครได้ติดตามที่แล้ว นะครับมีทั้งผิดทั้งถูกนะครับ นะก็คือว่าถูกก็ถูก ไม่เต็ม นะครับ ผลที่แล้วนะครับ ชุดนี้ สี่ เจ็ด ห้า มาสี่มาเจ็ดมาห้า อันนี้เขาเรียกว่าชุดตัดอย่างนี้มาเต็มนะครับ นะแต่ชุดเก่าสำหรับที่ เพื่อนๆที่ได้ติดตามก็อาจจะได้แค่เจ็ดห้า นะครับนะหลักร้อยอาจจะคาดเคลื่อน นะครับนะ ชุดนี้เดินดีอย่างไรก็มาดูนะครับ นะฮะ นะทางเดินของมันนะครับหลักร้อย นะครับเจ็ดกับสองอันนี้ตัวตัด นะครับบวกห้านะให้บวกห้าทุกครั้งนะครับหลักร้อยหลักสิบก็บวกห้าหลักหน่วยก็บวกห้า นะศูนย์บวกห้าได้ห้าอย่างนี้นะครับออกเจ็ด สอง ห้า นะครับ นะมันก็มาเจ็ดมาสองมาห้า นะครับเจ็ดกับสอง หกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งออกสอง หก หนึ่งนะครับ นะนี่หลักร้อยนะครับนี่หลักสิบนี่หลักหน่วย นะครับนี่คือตัวตัด นะรูปร่างในลักษณะอย่างนี้สองตัวมาตัวนะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบคือศูนย์ ห้าบวกห้าคือศูนย์ออกมาเจ็ด ห้า ศูนย์มาเจ็ดมาห้ามาศูนย์ นะครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับนี่ทางเดินของมันนะครับ นะ หลายๆงวดที่ผ่านมานะครับนี่สูตรตัด มาดูสูตรที่ สำหรับเพื่อนๆที่ นะครับ ได้ติดตามมานะครับชุดนี้ชุดที่ นะสำหรับนะเพื่อนๆที่ยังไม่มีก็มาดูนะครับ นะคำเฉลยที่ผ่านมา หาหลักร้อยอันนี้เพิ่มไปครั้งละหนึ่งแต้มนะครับหลักสิบหลักหน่วย นะครับ ทางเดินของมันนะครับมาดูนะครับ ทางเดินที่ผ่านมาชุดนี้ มาเฉลยให้สำหรับเพื่อนๆที่ ได้สูตรที่ยัง ผิดไปบ้างแล้วก็มาดูสูตรที่ยังไม่ผิด เราจะคำนวณให้ดูในงวดที่ยังไม่ออก นะครับ นะ ครั้งที่แล้วถ้าใครได้ติดตามชุดนี้ ชุดเก่า นะอันนี้ชุดเก่า นะครับ นะชุดเก่าก็ นะสำหรับสามตัวนะครับสองตัวก็เจ็ดห้าตรงๆนะครับอันนี้คือหน้ากว้าง นะมันจะมีคำนวณหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะ ก็ผลที่ออกมาก็ นะครับนะเจ็ดห้าตรงๆ นะครับ นะและงวดต่อไปก็ลองไปทำดูนะครับ และวันนี้ก็มาเพิ่มเติมข้อมูลชุดใหม่ให้ นะครับชุดนี้เดินดีอย่างไรก็มาดูนะครับ นะ วิธีการหาหลักร้อยนะจุดนี้บวกกัน นะครับ นะอย่างงวดนี้สี่ สอง แปดได้สิบสี่ หลักร้อยที่จะมาได้นั้นก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ดในงวดต่อไปนะครับ เราคำนวณจากวันที่หนึ่งกันยานะครับ รอผลออกวันที่สิบหกกันยายน นะครับ นี่ที่มาของมันนะวิธีการหาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งที่ออกงวดที่แล้วหนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้าเลขท้ายสองตัว สามตัวก็สอง เจ็ด แปด สามตัวหน้านะครับ สาม ศูนย์ สอง สี่ ห้า แปดแล้วก็หนึ่ง สอง สาม นะมาเรียงเหมือนกันหลักสิบก็เรียงเหมือนกันแต่ตัวที่วงไว้คือตัวบวก นะครับสี่ สอง ศูนย์ก็ได้หก นะครับเด่นหก เจ็ด แปด เก้า อันนี้คือในงวดที่ยังไม่ออกนะครับ นะ หลักหน่วยก็เรียงเหมือนกันนะครับตัวบวกหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด เป็นเก้าบวกอีกหนึ่งบวกอีกสองก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่มาได้หรือไม่ก็เราพิสูจน์กัน ในงวดวันที่สิบหก กันยายนนะครับพอเราทำข้อมูลจากงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับ นะที่ผ่านมาชุดนี้ นะครับอย่างชุดเก่าก็อาจจะมีคาดเคลื่อนไปถูกแค่สองตัว นะมาดูชุดนี้ถูกสามตัวได้อย่างไรนะครับที่คำเฉลยที่ผ่านมานะครับ นะคนละสเต็ปกันนะครับ หลักร้อยให้เพิ่มไปครั้งละหนึ่งแต้มอย่างบวกกันได้หกก็หก เจ็ด แปด เก้า ตัวตัดตัวชนก็ชนเก้า สองตัวมาตัวชนกับสี่ตัว นะครับหลักสิบก็สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวชนคือเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองหลักหน่วยชนสอง เก้า เจ็ด สองคือตัวที่ออกที่ผ่านมานะครับ นะฮะ นะเราเช็คให้ดูก่อนนะครับนะสถิติที่ผ่านมาหลายๆงวดนะครับนะว่าสูตรนี้เดินดีอย่างไรนะครับนะเป็นการทดสอบ พอเวลาเราไปบวกหาหลักร้อยก็จะได้ห้าให้เราเพิ่มหก เจ็ด แปด นะสูตรสองที่สองตัวมาตัวมันจะชนนะครับแปด นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดหลักสิบชนหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งชนหนึ่ง งวดนี้จะออกแปด หก หนึ่งนะครับลองไปดูสถิติที่ผ่านมา แล้วก็ลองไปบวกดูนะครับ นะคำเฉลยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ นะฮะ นะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะครับ นะแจ้งเตือนแล้วก็เวลาลงสูตรแล้วก็จะได้สูตรก่อนใคร นะครับเสี่ยงโชคก็ลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับเดี๋ยวนี้ก็เจอเลขอั้นก็คือก่อนออกหาซื้อยากลอตเตอรี่นะครับ นะ สอง สาม สี่ ห้านี่คำนวณหลักหลักร้อยนะครับ ช่องนี้หลักร้อย นะครับ นะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งช่องนี้หลักสิบ นะครับ นะสี่ ห้า หก เจ็ดคือหลักหน่วย นะตัวชนนะครับชนห้าชนหนึ่งชนเจ็ด นะผลที่ออกห้าหนึ่งเจ็ด นะครับเวลาบวกก็อย่าลืมนะครับวิธีการบวก นะครับนะบวกหานะครับ นะในตำแหน่งที่ บวกกันนะครับ ได้หกนะครับหลักร้อยก็เพิ่มไปหก เจ็ด แปด เก้าชนเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองชนสอง นะคำว่าชนนี่คือตัวตัดต้องมีสูตรที่สองมานะครับนะก็คือมันจะตัดได้ชุดเดียว เจ็ด แปด เก้าอันนะสาม สี่ ห้า หกชนห้า เจ็ด สอง ห้า สามตัวนะครับ นะ ออกงวดต่อไปนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ชนสอง สาม สี่ ห้า หกชนหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งชนหนึ่ง สอง หก หนึ่งนี่คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับถ้าเราไม่มีตัวตัดก็หน้ากว้างสี่ สี่ สิบหกตัวเฉพาะสองตัว นะหลักหลักร้อยไม่นับนะครับหลายตัวนะครับ นะบวกกันได้หก เจ็ด แปด เก้านะเพิ่มไป นะสูตรสองมาก็ชนเจ็ด สาม สี่ ห้า หกชนห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ชนศูนย์ออกเจ็ด ห้า ศูนย์นี่คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย สามหลักนะครับ นะสำหรับเพื่อนๆที่หาสูตรแม่นๆก็ ชุดนี้ ยังไม่ผิด นะ สำหรับท่านที่ได้สูตรเก่าผิดไปแล้วก็มาติดตามสูตรนี้นะครับ นะ นะอาจจะผิดไม่ซ้ำก็ตามต่อ นะครับงวดนี้ก็ได้สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นะชนสี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ชนเจ็ด สาม สี่ ห้า หกชนห้าออกสี่ เจ็ด ห้า นะในงวดที่แล้วนะครับ ผลที่ออกก็คือเลข สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนและงวดหน้าที่ยังไม่ออกนั้นที่เราคำนวณให้ก็สี่ ห้า หก เจ็ดหลักร้อยก็คือ นะที่วงไว้นะครับตำแหน่งนี้สี่ บวกสองบวกแปดได้สิบสี่ นะครับให้เราเพิ่มหาหลักร้อยนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับหลักสิบก็ตำแหน่งนี้นะครับตัวที่วงคือสี่ สอง ศูนย์ก็ได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ลองไปเช็คดูนะครับนะแปด เก้างวดที่ผ่านมา สูตรนี้เดินดีนะครับนะก็ลุ้นงวดหน้านะครับวันที่สิบหกกันยายนหลักหน่วยก็หนึ่ง เจ็ดเป็นแปด บวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้าเป็นสิบ บวกอีกสองก็เป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ใน แนวทางวิธีการเลือกการเสี่ยงโชคจากงวดวันที่ หนึ่ง กันยาก็รอผลวันที่ สิบหก กันยานะครับจับคู่ให้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ที่แล้วจับคู่ไปแล้วก็คือ เจ็ดห้า ตรงๆงวดนี้ ถ้าหกมาก็ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ นะ นะครับนะครับหวย หกสี่ ก็คือหวยพศ ถ้าเจ็ดมาก็ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ นะจับคู่กันในลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าแปดมาก็ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะครับถ้าเก้ามาก็ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ นะทางเดินนะครับในลักษณะอย่างนี้นะครับ นะจับคู่ให้แล้ว หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นี่เขาเรียกว่าหน้ากว้าง นะครับนะ หน้ากว้างนะครับโอกาสที่จะถูกมากนะครับนะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ในงวดวันที่ สิบหก เราคำนวณให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้ข้อมูลของเรา นะสำหรับสูตรตัดนะครับนะพิทักษ์สูตรหวยก็ ไอ ดี ไลน์ ทักมาทางเบอร์นี้ ศูนย์หกห้า เก้าหกเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่งแปด นะ ทักมาทางไลน์หรือไม่ก็สอบถามโทรก็เบอร์เดียวกันนะครับ นะสำหรับสูตรตัดก็ นะอีกใบหนึ่งคือใบนี้นะครับนะสูตรตัด นะ นะคือใบนี้นะครับสูตรตัด สูตรนี้ก็คือให้บวกห้าตลอดนะครับสูตรตัดนะฮะ นะสองตัวมาตัวนะครับมันก็จะชนนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสูตรนี้ให้บวกห้าตลอดนะครับ หลักร้อยก็บวกห้าบวกห้าบวกห้า เจ็ดห้าศูนย์อย่างนี้นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เจ็ดบวกห้าสิบสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบคือศูนย์ออกสี่เจ็ดห้าตัวตัด ชุดนี้ นะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ยังไม่มีตัวตัดก็ให้ทักมาตามเบอร์ที่บอกไว้ จะมีคำอธิบายนะด้านล่างนะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสองตัวมาตัวนะครับ นะเป็นแนวทางวิธีการเลือก การคิดการคำนวณนะครับ นะฮะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางชุดนี้แม่นๆยังไม่ผิดนะครับนะสำหรับท่านที่ต้องการชุดนี้ก็ให้ทักมา ศูนย์หกห้า เก้าหกเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่งแปด พิทักษ์สูตรหวยนะครับนะฮะ งวดที่แล้วก็ นะ สำหรับท่านที่ เสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ช้าไป เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะก็มา ก็ได้นะครับนะแต่ว่าบางท่านก็อาจจะหาซื้อยากซื้อไม่ได้ นะครับมันหมดก่อนเพราะฉะนั้น ก็ นะสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงลอตเตอรี่รัฐบาลก็ให้ทักมาไวๆนะครับนะจะได้ก่อนใครนะครับ นะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้มีความโชคดีทุกท่านนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ